กวนอู เกิดที่มณฑลซานตุง มีชื่อเดิมว่าเชียงเซ็ง เป็นคนที่มีความกล้าหาญและมีกำลังมาก ครั้งหนึ่งเคยถูกทางการประกาศจับตัวอยู่ที่ด่านตรวจ ด้วยเพราะได้ฆ่านายอำเภอตาย เพื่อช่วยเหลือหญิงชาวบ้าน จึงหนีไปตามทาง ก่อนถึงด่านตรวจได้ลงไปล้างหน้าที่ลำธาร เมื่อมองดูหน้าในน้ำ พบว่าหน้าได้เปลี่ยนแปลกไป มีสีแดงเข้ม จนใครก็จำไม่ได้ เมื่อเจ้าพนักงานด่านตรวจถามชื่อ จึงตอบไปว่า ชื่อกวน เจ้าพนักงานก็ปล่อยผ่านไป ด้วยเหตุนี้ กวนอูจึงใช้ชื่อกวนเป็นมงคลนาม ต่อมากวนอูได้พบกับเล่าปี่และเตียวหุย จึงสาบานเป็นพี่น้องว่าจะสู้รบศัตรูเพื่อช่วยเหลือเล่าปี่ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์กอบกู้ราชสมบัติของราชวงศ์ฮั่น และจะซื่อสัตย์ต่อกันจนตาย กวนอูมีชื่อในเรื่องความซื่อสัตย์ต่อเล่าปี่มาก ด้วยเคยถูกโจโฉจับตัวได้และเกลี้ยกล่อมให้อยู่อย่างไรก็ไม่สำเร็จ เพราะเมื่อได้โอกาส กวนอูจะหนีกลับมาอยู่กับเล่าปี่ ภายหลังกวนอูถูกซุนกวนจับได้และสำเร็จโทษ แม้กวนอูจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ชื่อเสียงและเกียรติคุณว่าเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ในสงคราม ยังเป็นที่เลื่องลือและนับถือเรื่อยมา จนในสมัยของซ้องฮุ่ยจงฮ่วยเต้ได้ทรงยกย่องให้เป็นกงอั๋น ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของขุนนางจีน เรียกชื่อว่ากวนกง และต่อมาได้เลื่อนขึ้นเป็นเจ้ากวนอู หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบูตู คือเจ้าแห่งสงคราม